Hi there, welcome back to English class with me, Teacher Mariam. How are you today? For me, I'm good. Alhamdulillah.
สำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่ที่ Unit 1 นะคะ เราจะเรียนหัวข้อ Classroom นักเรียนทราบไหมคะว่า Classroom คืออะไร Classroom ก็คือห้องเรียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
Classroom. Pencil case.
Pencilcase.
Table.
Table.
Clock.
Clock.
Marker.
Marker.
Poster.
Poster.
Folder.
Folder.
Calculator.
Calculator.
Stapler.
Stapler.
Computer.
Computer. ทีนี้เราก็มาถึงช่วงของการทำการบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ การบ้านของสัปดาห์นี้ก็คือให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 5 นะคะ ในสมุดแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนดูที่คำสั่งนี้นะคะ เขาให้เราทำอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ Look and write เขาให้เราดูภาพเหล่านี้นะคะ และเขียนนะคะ แล้วก็เขียนอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ตรงนี้นะคะ มีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 11 รูปนะคะ แต่ละรูปก็จะเขียนหมายเลขกำกับไว้นะคะ ซึ่งเป็นรูปที่เราได้ฝึกอ่านไปแล้วเมื่อกี้นะคะ รูปภาพที่ 1 ชื่อของมันอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ชื่อของมันคืออะไรคะเมื่อกี้ที่เราได้ฝึกอ่านกันนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ table T A B L E อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูได้ทำไว้นะคะ ข้อที่ 1 ส่วนข้อที่ 2 นักเรียนก็มาเติมคำศัพท์ของข้อที่ 2 นี้เลยตรงนี้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คืออะไรคะเมื่อกี้ folder นักเรียนลองกลับไปทบทวนดูนะคะว่า folder เขียนยังไง แล้วก็นักเรียนก็เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยม 1 ช่อง หมายถึงพยัญชนะ 1 ตัวนะคะ แต่ละช่องนี้ก็คือให้ใส่พยัญชนะ 1 ตัวนะคะ ให้นักเรียนทำตั้งแต่ข้อที่ 2 ไปจนถึงข้อที่ 11 นะคะ ให้เขียนชื่อคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ ในส่วนของข้อที่ 10 นะคะ ข้อที่ 10 กับข้อที่ 11 เมื่อกี้เราไม่ได้ ฝึก สะกดคำศัพท์นี้นะคะ แต่คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะไม่ลืมนะคะ ข้อที่ 10 เก้าอี้ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ แล้วก็ข้อที่ 11 เป็นรูปอะไรคะ รูปคุณครูใช่ไหมคะ คุณครูภาษาอังกฤษ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเรียกว่าอะไร คุณครูคิดว่านักเรียนจำได้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำข้อที่ 10 กับข้อที่ 11 ตรงนี้เหมือนกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ การบ้านของนักเรียนก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่กับการบ้านวิชาภาษาอังกฤษสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะคะ Goodbye.